สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะทุกคนเช้าบ่ายวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะทุกคนมาดูวันที่สามก่อนนะคะพี่น้องคะเข่าหรือหลุดนะคะ วันที่สามนะคะใจให้เด่นรอบเช้าสองและหนึ่งเด่นรอบบ่ายแปดและเจ็ดนะคะทุกคนรอบเช้าวนมา สี่ศูนย์แปดล่างหกหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ เด่นมาหนึ่งนะคะคู่หนึ่งหกหกหนึ่งใจไม่ได้จับให้นะคะพี่น้อง รอบอ่ามาเข้าสู่ตัวเด่นของรอบบ่ายนะคะพี่น้องค่ะแปดศูนย์ศูนย์แปดพี่น้องเสียดายเนาะค่ะรอบบ่ายนะคะจะให้แปดและเจ็ดบนมาเก้าสองแปดล่างสี่หนึ่งนะคะทุกคน เข้าคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องแปดสองสองแปดนะคะทุกคนไดบอจ้าไดบอพี่น้อง ล่างสี่หนึ่งนะคะมาลุ้นต่อวันที่สี่นะคะทุกคนวันที่สี่เด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและเจ็ดพี่น้อง แปดนะคะแปดสาม แปดสองแปดหก แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดศูนย์ค่ะเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดเจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สามและสองพี่น้องสามนะคะสามแปด สามเจ็ด สามหก สามหนึ่ง สามเก้า สามสองค่ะ สองนะคะทุกคนสองแปดสองเจ็ด สองหนึ่ง สองหก สองเก้า สองสี่นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะพี่น้องมาเบิ่งคู่ตัวเด่นค่ะ แปดเจ็ดสามสองนะคะทุกคนสำหรับคู่ตัวเด่นนี้นะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะพี่น้องถ้าใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นให้รอดูท้ายคลิปนะคะจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะทุกคนรอบละสี่คู่นะคะมาดูคู่ตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องแปดเจ็ดสามสองค่ะแปดสามแปดสองนะคะ เจ็ดก็เจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดสองค่ะทุกคนสามด้านล่างสามแปดสามเจ็ดสามสองนะคะสองก็สองแปดสองเจ็ดพี่น้อง มาดูนะคะเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งนะคะทุกคนเบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะทุกคนค่ะ มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันพี่น้องแปดนะคะพี่น้องแปดหกแปดหนึ่งค่ะทุกคนวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะเจ็ดค่ะเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ สามค่ะทุกคนสามหกสามหนึ่งค่ะทุกคน สองนะคะสองหกสองหนึ่งค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะชอบหรือเปล่าพี่น้องคะชอบก็ตามพี่น้องคะบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า